ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ตอนเช้านะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้ก็เป็นภารกิจนะคะ เช้าแรกของเราก็ทำความสะอาดให้ลูกชายทั้งสองเชือกนะคะ นี่สีดอทองอินก็เหมือนเดิม เจ้าทะเลนเหมือนเดิมนะคะ เจ้าทะเลนเหมือนเดิม ส่วนพี่ชายก็ยืนหนุ่มหล่อมาดเข้มของเราก็ยังยืนนิ่งๆเหมือนเดิมนะ เป็นมาดของพี่สีดอคำนะคะ ส่วนสีดอทองอินก็ไม่ต้องพูดถึงหนุ่มน้อยเจ้าทะเลนนะคะ พ่อควานก็เก็บทำความสะอาดไปเรื่อยนะคะแม่แม่จ๋าเก็บทำความสะอาดไปเรื่อยนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ตั้งแต่บ่ายสี่ เอ๊ะ ตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ จนทั้งวันทั้งคืนเพิ่งมาหยุดตอนช่วงประมาณตีห้านะคะ เอาช่วยพ่อดึงสิลูกทองอิน ช่วยพ่อดึงเร็ว ช่วยไปเก็บช่วยพ่อ ดึงลูกดึง ดึงช่วยกันลูก ดูนะคะ ช่วยพ่อดึง <laughs> โอ้ น่ารักมากๆ อ่ะช่วยพ่อเดี๋ยวลูก
ไม่ดึงออกไปดึงออกไปไฟ
<laughs> ดึงออกข้างนอกลูกไม่ต้องดึงไปที่ตัวเอง อ่ะช่วยพ่อเร็ว
อ่าไม่ต้องดึงเลย ดึงยังสิ
<laughs>
เอออู้นักเลย เอาเปียกไปเอาเปียกผมมาวะ
เด้ลูกสุกไส้หรือซอยดึงอ่ะ
เอาเอา เอาจับเลย
<laughs>
ดึงออกไปทางไหนคนดึงออกคนดึง
ดูนะคะ ขอพ่อช่วยพ่อไม่ให้ช่วยนะคะ ดูไปเอามือไป
เบิ้งตามวย
<laughs> อินไออิน อย่าดึงพ่อดึงออกหนูดึงเข้าทำไมอ่ะลูกกวน อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าช่วยนะลูกเขาเรียกว่ากวน <laughs> เออตกล่องแล้ววะเธอนี่
ตกล่องมานี่
<laughs>
มาก่อน
หนัก เพราะว่ามูลช้างโดนเปียกฝนนะพ่อเนาะ
ฝนหนัก
หนักมากเลย เอาเราอีกแล้วเจ้าทะเลน กินหัวหน่อยพ่อกินหัวหน่อย <laughs> ภารกิจตอนเช้าของพ่อควานทุกวันคือทำความสะอาดนะคะแม่แม่จ๋าทำความสะอาดเก็บความสะอาดเก็บเศษอาหารที่ลูกชายทานนะคะ เก็บ เก็บไปทิ้งนะคะแม่แม่จ๋าอ่ะเล่นต่อให้เดี๋ยวเราให้ดูความทะเลนนะคะของน้องทองอินแล้วก็พี่ชายนะคะ แอะแอะอย่าไปดึงของพ่อรถใส่พ่อน่ะ น้องเอาน้องพาพี่อินมาแล้ว ถอยลูกถอยป้าป้าจะไปไปกวนพ่อแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จะไปทำรถละอย่าไปดึงรถใส่พ่อ โอ้ยอินนี่เนาะโอ้ย
เห็นไม้แล้วเอาไว้
อือหืออิน อื้อหือ
เต็มหัว เลย
มันอือหืออินมันแกล้งแม่กับลูกควานเลยนะเราอะลูก เต็มเลยนะทรายเต็มหน้าเต็มปากแม่เลยเด้ออินเอ้ยอินเฮ้ยเนาะดูพี่คำก็ไม่เห็นซนเหมือนหนูเลยหนูเขาหล่ออย่างเดียวเลยพี่คำอ่ะ <laughs> ไปละจะไปกวนนะอย่าไปกินหางพีด้วยนะ ไปกินหางพีด้วยนะแม่ว่าน่ะห่วยได้ไหมแล้วเด้อลูกน้องพาวน้องพาวเนาะพี่พี่ได้ไม้แล้ว
มึงตีเรื่องหน่อยมึงมึงตีเรื่องหน่อยมึง
<laughs>
มึงดื้อเลย
หนีมานี่ลูกหนีมานี่เดี๋ยวมาแล้วเห็นไหมแม่บอกแล้ว <laughs> ว้ายว้ายว้ายเอ้ยอินอินอินถอยลูกถอย ไม่สนไม่ดื้อลูกดูพี่คำสุดหล่อของหนูสินั่นน่ะอืมอืมแน่แน่แน่ <laughs> เฮ้ยอ่ะอย่ากินหางพี่อิน อินป้าป้าลูกป้า หางพี่จนหายหมดแล้วลูกคำก็ไม่นี่น้องเลยดูนะคะแม่แม่จ๋าหางพี่เสือดอคำตรงกลางแหว่งหมดแล้วนะคะคำก็น้องดึงหางทานก็ไม่รู้จะเอาหางตัวเองออกลูกยืนนิ่งให้น้องกัดเลยเนาะเราก็ได้เออหางหางหายหมดแล้วลูกกระจุกหนึ่งน่ะตรงกลาง <laughs> น้องจะทำอะไรก็ยืนให้น้องทำนะคะแม่แม่จ๋าน้องยืนดูดนมก็ให้น้องดูด น้องดูนน้องเอาหางมากัด ก็ให้น้องกัด น้องเอาของลับของหวงมาดูดก็ให้น้องดูดนะคะ ไม่เคยมีปฏิกิริยาต่อต้านน้องเลยสีดอคำของเรานะผู้เสียสละนะคะ ผู้รักน้องห่วงน้องนะคะแม่แม่จ๋าผู้ผู้รักน้องห่วงน้องนะคะ อินอย่าไปทำของพ่อแหมมาหาพี่จะไปดึงเข้าทำไมน่ะแม่ ค้ำครับ ค้ำเอ้ย ทำไมหันก้นเข้ากล้องอ่ะลูกค้ำครับ
ไอ้หนุ่มมาดถึง
มานี่ลูกหันหันหน้าให้แม่แม่ดูความหล่อของหนูหน่อยลูกเร็ว หันมาแล้วนะคะอ่าหันมาลูกสวัสดีครับหน่อยลูกเร็ว ขอเสียงหล่อๆหน่อยครับ หันมาแล้วนะคะแม่แม่จ๋า ครับเลยลูกเร็ว ครับ โอ้ พ่อขวัญลื่นล้ม อ่ะขอเสียงหล่อๆผมหน่อยลูกเร็ว สวัสดีครับ ใครอยากกินองุ่นที่เหลือสองลัง สวัสดีครับหน่อยเร็ว ทองแดงว่าไม่อยากกินองุ่นแน่ๆเลย
ไปได้ล่ะเนาะ คือเด็กกระสอบยังไงทักเลย
ใครอยากกินองุ่นสวัสดีครับหน่อยเร็ว <laughs> อ่ะไปดึงพี่มาทำไม แสดงว่าไม่มีใครอยากกินเลยใช่ไหมเด็กๆไม่อยากกินองุ่นใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับแสดงว่าไม่อยากกินใช่ไหมลูก อินอยากกินไหมครับ ขอเสียงหน่อยสิถ้าอยากกินอ่ะ ครับหน่อยจุ๊บหน่อยเร็วลูกเร็ว
ครับเร็ว ครับเร็ว
ชื่อ
ครับเร็ว
เออ
ของอีไหม
นี่เลยเลย
บอกอิน บอกอินครับ พี่ค้ำครับอย่างเดียวเลยนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ
แกนให้น้องบอก
กลัวกลัวน้องโดนดุป่ะลูกหืม
เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันก่อน
โอ้ยุงกัด
มีอะไรมา
หนุ่มหล่อของเราแค่ยืนทานน้ำก็ยังหล่อนะคะแม่แม่จ๋าแค่ยืนนะจะดึงทำไมทองอิน <laughs> ไปกวนพ่อจะดึงสายยางมาเล่นนะคะสีดอค้ำของเราแค่ยืนทานน้ำมาดนิ่งๆก็หล่อลูก อื้อหืออินทรายเต็มหน้าแม่อีกแล้วโอ้โห โอ้ยตดเข้ากล้องอีกเราเนี่ย ดูพี่ค้ำเขายืนทานน้ำเฉยๆก็ยังหล่อเลยลูก แกล้งคนกันนะ มาหามาแกล้ง แม่แกล้งคนกันนะมื้อนี้ เออ เอาทรายพ่อลงมาอีกแกะ พ่อก็ต้องเก็บทรายขึ้นไปอีก หืม เด็กน้อยเจ้าทะเลนนี่ <laughs> ดูพี่คำที่น่ะ เขาแค่ยืนอาบน้ำยืนกินน้ำเขายังหล่อเลยลูก ว้าย มาอีกแล้ว <laughs> ป้าทีมป้าทีม ไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อลูกไม่ดึงสายยางนะครับ ดากชี้ฟ้าแล้ว ดากชี้ฟ้าแล้ว <laughs> ว่าไงพี่ชาย เต็มหน้าแม่เลย มันไม่ควานนะคะ ขออนุญาตจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้ช่องพายสีดอคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ